สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า รักของคุณและเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคุณและเขา ในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะเนาะ คลิป random ก็สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ แล้วก็ คลิปนี้ไม่จำกัดเวลาในการรับชมนะ คุณเข้ามาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณเลยนะคะนะ ขอบคุณทุกการ รับชมรับฟังนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะคะนะ เรามาดูกันค่ะรักของคุณและเขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ควีนถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ เอ่อ คุณเป็นคนที่ อาจจะหาคนถูกใจยากนะ อืม เป็นคนที่ดูดีนะคะนะ เป็นคนดูดีวางตัวดีนะคะ พร้อมแล้วนะคะ สถานะของคุณตอนนี้คือ สถานะทางจิตใจความรู้สึกของคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรือว่า พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ คุณอยากมีครอบครัว บางท่านบางคนนี่คือแบบ ชีวิตพร้อมแล้วนะ อ่า หน้าที่การงาน นะคะ มั่นคงแล้ว อยากจะมี ความรักที่ดีแล้วนะคะ เด็กถือถ้วยพลังงานของคุณนะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่ดู มีมุมหวานๆนะคะ เป็นคนพูดจาดี เป็นคนน่ารักสดใสนะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคุณน่าจะ เคยถูกทอดทิ้งนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อน หรือคุณเหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อยกับความรักที่ผ่านมา เหลือเกินนะคะ รักที่แบบว่าเราต้องพยายามแล้วเขาก็แบบ อาจจะไม่ค่อยสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ผ่านมานะ พลังงานของคุณเป็นแบบนี้นะ คือเราอะอยากถูกรักนะคะ ถูกดูแล ถูกเอาใจใส่นะคะ คือเราอะมองว่าเราก็แบบมีคุณค่าค่ะ คือเราเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้สึก เรารู้สึกว่าเราต้อง เราต้องเจอความรักที่มันดีกว่านี้สิ ไม่ใช่ความรักแบบนี้นะคะ ในอดีตคุณอาจจะเจอ เอ่อ เจอกับความรักที่ เขาไม่ ไม่ ไม่ใส่ใจเราอะ อืม นะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะนะ ขอดูพลังงาน ของเขาหน่อยเขาล่ะคะเป็นยังไง เขาที่คุณถามถึง อ่า เขามีความแตกต่างจากคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขาก็เคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนเหมือนกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดื้อด้วยนะคะ ดื้อนะ ดื้อแต่ก็ขี้อ้อนนะคะ คนคนนี้นะ เข้าสังคมเก่งค่ะ อาจจะชอบในการดื่มด้วยนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะ คนคนนี้ ขยันทำงานนะคะ เก็บเงินอะไรประมาณนี้เนาะ เออ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะนะ อืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาขอดู เขารู้สึกยังไงกับคุณ ว้าว หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ เขามีความรักให้กับคุณนะ มีความจริงใจนะคะ มีความจริงจังในนั้น หกดาบ เราว่าความรักของคุณและเขามันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางด้วยที่มันห่างไกลกันนะ โอ้โห The Lover เขารักคุณนะคะเนี่ย เขาคลั่งไคล้คุณ เขาตกหลุมรักคุณค่ะ เขามีความรักที่จริงใจแล้วก็มั่นคงให้กับคุณ อย่างแน่นอนนะคะเนี่ย King of Cups รักค่ะ รักแล้วก็ปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ ของชีวิตคุณ เขาก็อยากจะเป็นคนที่ดูแลคุณ support คุณ สนับสนุนคุณในทุกช่องทาง อาจจะทั้งเรื่องเงินนะคะ เรื่องเวลาหรือกำลังใจดีๆนะคะ ที่เขาอยากจะมีให้กับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุขนะคะ คนคนนี้เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ เขาอยากดูแลคุณจริงๆนะ ดูผู้ชายคนนี้สิคะ พายเรือให้ผู้หญิงกับเด็กนั่งนะ บางท่านบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะ คืออยากอยู่เคียงข้างอะค่ะ คือรักเสน่หานะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่เป็นเนื้อคู่ของเขา เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะนะ รักคุณมากนะคะ คนคนนี้เป็นคนอบอุ่น เป็นคนอ่อนโยนนะคะ พูดจาดีนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สิบเหรียญนะคะ อยากสร้างครอบครัวค่ะนะ อยากสร้างครอบครัว อยากให้คุณเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ เขาผูกพันกับคุณมากๆนะ ขึ้นเดทนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกัน เขารู้สึก หดหู่นะคะ รู้สึกถึง เหมือนเขาโหยหาความรักจากคุณนะคะ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ ในตอนนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เขาคิดถึงคุณมากๆ เขานึกถึงการที่ จะได้อยู่ใกล้คุณนะคะ การมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะ คือตอนนี้โหยหามากๆนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะอยู่ในที่ที่มันไกลนะคะ แล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นมากๆด้วยนะ คิดถึงคุณมากนะคะ ไม่อยาก ไม่อยากห่างจากคุณนะคะ อยากกอดนะคะ อยากที่จะแบบ ไม่อยากให้คุณปล่อยมือเขาไปไหนนะคะ คนคนนี้ The Emperor นะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแสดงออกนะคะ แต่เป็นคนที่ มีความรัก มีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณมากๆนะ มีพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าคนในเครื่องแบบก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะ คนคนนี้เนาะ อืม ตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ ว้าว The Empress นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรักเขา แล้วก็คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละนะคะ ที่ ควรค่ากับความรักของคุณ ควรค่าแก่หัวใจของคุณนะ คุณรู้สึกว่า คือคุณรักเขาอ่ะ คุณก็มีความรักที่มั่นคงให้กับเขาเช่นกันนะคะ เขาอยู่ในใจคุณเสมอ เขาคือคนที่ใช่ คือคนที่คุณปรารถนานะ คือคนที่คุณอยากจะมอบความรักให้กับเขา สิบไม้ คุณจริงจังนะคะ คุณจริงจังมากๆ คุณจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้ คุณจะรักษาความสัมพันธ์นี้ คุณจะ ทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากๆ Temperance นะคะ นกมองว่าก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ต่อให้ คุณและเขาอยู่ห่างไกลกันนะ มีพลังงานของชาวราศีธนูนะ Nine of Cups คุณก็รู้สึกดีกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะคะ คนคนนี้นะ บางท่านบางคนนะคะ อาจจะมีการแบบ นัดหมายกันนะคะ ที่จะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเดินทางไปหาเขาหรือเขาเดินทางมาเจอคุณก็ได้นะ คุณมีความรักนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับเขาเสมอนะ คุณอาจจะชอบส่งข้อความนะคะ การให้กำลังใจ ความคิดถึง ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขาอะ ส่งไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ขอดูนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงคะ Strength นะ คุณมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันมากๆนะคะ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ แต่เป็นความต่างที่ ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความต่างที่ลงตัวแล้วก็ขาดกันและกันไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป นกรู้สึกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ มีการปรับตัวเข้าหากัน อาจจะมีการให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วยนะคะ นะ เอ่อ The Sun นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ให้กำลังใจกันนะคะนะ มีความสุข ที่ได้พูดคุยกันนะคะ ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คือมันมีความสุข นะคะ แล้วก็ปรับตัวได้นะคะ ปรับตัวได้ ปรับตัวเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คิงถือเหรียญนะคะ มีความรู้สึกที่มั่นคง ให้กันและกันเนาะ นกมองว่าคุณและเขาอ่ะจะช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ คิงถือเหรียญก็คือความรักที่มั่นคงที่มีให้แก่กัน เนาะ ความสัมพันธ์นี้ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ขึ้น The Sun ก็คือ เป็นแสงสว่างให้กันและกันนะ ในวันที่ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มีปัญหาอุปสรรคนะ อีกคนหนึ่งก็จะคอยเติมพลังให้นะคะ คอย support อะไรประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรอีกคะ สี่เหรียญนะ หวงแหน หวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆนะ แล้วก็มีความแบบหึงหวงกันและกันนะคะ ไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนเจอคนที่ใช่ คนที่เรา พร้อมที่จะรักแล้วก็ทุ่มเทแล้วนะคะ ขึ้นสองถ้วยนะคะ มีความรักที่เข้าอกเข้าใจในกันและกันนะ อืม The Hangman The Hermit เด็กดาบจะเป็นความสัมพันธ์ยังไง ก็คือแบบ มีการส่องกันด้วยนะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะ ส่องกันด้วยนะ ในบางครั้งอาจจะ อาจจะส่องแล้วก็ไม่คุย <laughs> แต่ก็ส่องก็ดูนะคะนะ ส่องดู เอ่อ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะ มีพลังงานของชาวราศีกัน ชาวราศีกรกฎนะ คนที่แบบอยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์ได้เดินทางมาเจอกันด้วยนะคะนะ เขาจะเดินทางมาเจอคุณนะ คนคนนี้ The Star อืม ถ้าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ ที่ผ่านมานะ ดูเงียบๆนิ่งๆนะคะ นกมองว่ามีโอกาสแล้วนะ ที่ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนมากขึ้นเนาะ เหมือนตัวเขาเองก็ ก็อาจจะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบที่มันจริงจังเนาะ อืม มีความคิดถึงให้กันนะคะเนาะ มีความคิดถึงให้กัน อาจจะมีมุมที่แบบน้อยใจซึ่งกันและกันนะ ในเรื่องของเวลานะคะ เอ่อ ในเรื่องของเวลา ในเรื่องของความห่างไกลอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกที่บางทีมันก็เศร้า <laughs> นะ ขึ้นสิบถ้วยเนี่ย น้องรู้สึกว่า อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะได้สมหวัง มันมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ช่วงวันเวลาดีๆนะคะ ที่ ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่นกมองว่ามันอาจจะต้องเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมนะ ในตอนนี้ก็เหมือนกับว่า เอ่อ ต้องรอเวลานะคะ นะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการรอเวลานะ เวลาที่ดี เวลาที่เหมาะสมนะคะ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะ ไพ่บอกนะ แต่คุณและเขาอะ เอ่อ มันมีความรักที่มั่นคงให้กันอยู่แล้วนะคะนะ ในหัวใจเนาะ ขอดูค่ะว่าจะเป็นยังไงคะ ขอไพ่สรุป ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงอีก The Lover ค่ะ รักหลงไหลนะคะ สิเนหานะ มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ ขึ้น The Emperor นะ สองดาบ Queen ถือกระทา สองดาบคืออะไรคะ ความไม่มั่นใจความสงสัยอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเวลาที่ห่างไกลกันนะ ความไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะอีกคนหนึ่งอาจจะงานเยอะ อาจจะไม่มีเวลานะคะ เอ่อ ในบางทีนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยใจกันได้นะ แต่ก็มีความรักให้กันเนาะ ทิศทางความสัมพันธ์นุรู้สึกว่า อืม ความสัมพันธ์ที่ มันนิ่งๆเงียบๆนะคะ หรือต้องอดทนรอนะ เนี่ยไพ่แฮงแมนคือต้องรอมากๆเลยอะแต่มันเป็นการรอที่สมหวังมากๆนะ ขึ้น The Sun กับ The Lover นะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ นกเชื่อเหลือเกินว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะ เพราะไพ่ขึ้นมาแบบนั้น แล้วก็เขาก็รู้สึกกับคุณแบบนั้นเช่นกันนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอนะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ แต่เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ ความรักครั้งนี้จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต่อให้มันจะเปราะบาง แต่มันก็ เป็นความรักที่ มีโอกาสได้สมหวังนะคะ ระหว่างคุณและเขาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ต้องมีความอดทนนะคะนะขึ้นสิบไม้เนี่ยตัวคุณก็อดทนและก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็สุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ รวมถึงความรักครั้งนี้ด้วยนะ อ่านะคะเนาะก็ขอให้สมหวัง นะได้อยู่ด้วยกันเร็วๆนะคะนะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ